โอ้ยสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนอตตี้ในตอน Cat Gaming นะฮะ และเกมที่ผมจะมา cast ในวันนี้ก็คือ Slender Man Chapter 2 นะ ก็ผมก็เพิ่งเคยเล่นครั้งนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะสำหรับ Slender Man นะฮะ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง เห็นมีแต่คนบอกมาว่ามันน่ากลัวนะ ก็เลยอยากลองมั่งอะฮะ ก็รู้แค่คร่าวๆว่าให้เก็บกระดาษแค่นั้นเองฮะ ก็เราลองมาดูกันฮะว่าจะน่ากลัวขนาดไหนฮะ Home แล้วกัน Day Night Day Night ขอเป็น Day Night แล้วกัน เย่ โอ้ ตอนนี้ก็ทำใจมาแล้วนะสำหรับวันนี้ฮะ รอ คงแบบ ถ้ามีเสียงกรี๊ดอะไรนี่ก็ไม่ต้องแปลกใจนะ เฮ้ยเย่โหตอนนี้เราอยู่ เราต้องหา อะไรเรายังไม่รู้เลยฮะ เดินต่อไป ไม่ใช่แบบเอ้ยอะไรอะเก็บขึ้นมาเฮ้ยเชี่ย โหเสียง ไปทางไหน นี่ไม่ใช่ ไปทางไหนวะ เดินต่อไปเดินต่อไป ได้หนึ่งแล้วได้หนึ่งแผ่นต้องเก็บ ให้ครบ8แผ่นนะเฮ้ยเจออีกแผ่นหนึ่งแล้วเย้ เก็บเก็บเด้ เก็บ อุ้ยเชี่ย โห เสียงนี่เก็บครั้งหนึ่งแล้วเสียงมาแบบ ขอร้องละ โหเล่นเกมแบบเนี้ยเหมือนที่พี่เอกพูดนะ พี่เอกหรือพี่คิววะเล่นเกมผีแบบนี้ก็ต้อง อย่าเอ้ยติด อย่าปล่อยเอ้ยเมื่อกี้เห็นข้างหลังหรือว่าตอไม้วะอย่าหันกลับอะ ก็อย่างที่พี่คิวหรือพี่เอกบอกนี่แหละ ก็เล่นเกมนี้ก็อย่าปล่อยให้ ถูก sound หรือเสียงเอฟเฟกต์ครอบงำนะ โอ้โห ได้แผ่นที่3แล้ว โอ้โห หรือน้ำบ้าน บ้านล้างฮะหรือเปล่า ว่า โอ้เคยเล่นครั้งแรกด้วยก็ไม่รู้จะเป็นยังไง เราเข้าบ้านจะเป็นอะไรไหมโอ้โหแล้วดูสภาพบ้านเดี๋ยวให้มาดู ขอเป็นจุดสุดท้ายแล้วกัน เฮ้ยนั่นใช่ไหมไม่ใช่ ฝนตกด้วย รู้สึกเราจะมีไฟฉายเปิดไว้ก่อนแล้วกัน แผ่นที่4จ๋าอยู่ไหน ฮัลโหลอยู่ไหน เอ้ยรู้สึกจะตัน อุ้ย โอ้มาแล้วมาแล้วอย่าอย่า อย่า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  โหตามมา เก็บเก็บเก็บ แผ่นที่4แล้วฮะ เก็บ เก็บเก็บดิ แผ่นที่5แล้วฮะโอ้ยเชี่ยโอ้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  โอ้ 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 โอ้มาเริ่มอีกรอบมาเริ่มใหม่ดีกว่า ขอเป็นเหมือนเดิมเดย์ไนท์โอ้เมื่อกี้มา ตอนกลางคืน โอ้ งานเข้าแล้วตอนกลางคืนด้วย จะมีอะไรโผล่มาอีกไหม ขอร้องแหละ ได้มาแล้วแผ่นที่1เราหาแผ่นที่2กันต่อ โอ้ พี่จ๋า อย่ามานะ พี่ขาอยู่เยี้ย แผ่นที่2อยู่ไหนแผ่นที่2อยู่ไหน แผ่นที่2อยู่ไหน อยู่ไหนฮัลโหลอยู่ไหน เจอแล้ว เก็บก่อนครับได้แผ่นที่2แล้ว ฮัลโหลแผ่นที่3อยู่ไหนฮะอยู่ไหน โอ้ตอนนี้ก็เช้าแล้วฮะเมื่อกี้ยังมืดอยู่เลย อยู่ไหนอยู่ไหน อย่าเพิ่งมานะพี่ขาวดูเยี้ย อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหน ตอนนี้เราย้อนนี่หว่า เฮ้ยนู่นป่ะนู่นป่ะ ใช่เหอะใช่เหอะ ใช่เหอะใช่เหอะแผ่นที่3เย้ได้มาแล้วแผ่นที่3นะ เราจะหาแผ่นที่4กันต่อฮะ โอ้ มาดูทาง แผ่นที่4อยู่ไหนฮัลโหล ฮัลโหล พี่ยูเยะอย่าเพิ่งมานะฮะ ผมขอร้องแหละ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนแผ่นที่4ฮัลโหลเจอแล้วฮะแผ่นที่4เก็บเก็บครับได้แผ่นที่4แล้วฮะหาแผ่นที่5กันต่อฮะพี่ยูเยก็ยังไม่โผล่มานะฮะ แผ่นที่5อยู่ไหนฮะ เจอบ้านอีกแล้วครับจังหวะนี้ฮะ อยู่ไหนอยู่ไหน จะเข้าบ้านกันดีไหม เข้าก็เข้าฮะ นี่ไง เฮ้ยเก็บ เจอแผ่นอุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่ยูเยียมาแล้วฮะ โอ้ โห แผ่นที่5อย่าเพิ่งหันหลังกลับนะ โหแล้วดูเสียงหัวใจเต้นตลึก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 เพราะพี่ยูเยียอยู่ข้างหลังนะหันกลับนี่เจอเลยฮะ โหอย่าพึ่งอย่าพึ่งนะ พี่ยูเยียจ๋า ขอแผ่นที่6ก่อนนะพี่ยูเยีย โอ้ พี่ขายูเยียพี่เป็นสไปเดอร์แมนปะเนี่ย เย่เย่อย่านะอย่านะ แผ่นที่6จ๋า อยู่ไหน แผ่นที่6ฮัลโหลอยู่ ไหน
I know this place. I've been here before.
อะไรอะ
I have to find
ปึ๊บ
pages.
โอ้โหเสียงตะลึกตะลึกตะลึกแบบนี้ เสียงหัวใจเต้นอุ้ยเฮ้ยอยู่ไหนเฮ้ย เฮ้ยอะไรเมื่อกี้ โอ้ อะไรครับเมื่อกี้ มันเกิดอะไรขึ้นกับเรา อยู่ไหนอยู่ไหน แผ่นที่6เร็วๆตอนนี้ยังหาแผ่นที่6ไม่เจอเลยฮะ หรือว่าอยู่ในนี้ วิ่งได้นะเอ้า วิ่งได้ก็ไม่บอก ขอวิ่งแล้วกันฮะณจังหวะนี้เจอแล้วฮะ โอ้ เรามาเจอแผ่นที่6แล้วฮะ เจอแผ่นที่6แล้ว รีบวิ่งเลยกันทีเดียวณจังหวะนี้ โอ้ โหโห เช้าแล้วท่านผู้ชม เราเล่นข้ามวันข้ามคืนจนเช้าเลยเนี่ย โหแล้วพี่ ยูเยียจ๋า เอาแล้วแผ่นที่7แผ่นที่7แผ่นที่7นั่นไงเจอแล้วอ่ะโอ้โหแล้วไปอยู่ตรงนั้น ใช่ป่ะ ใช่ด้วยฮะ แผ่นที่7ฮะ เราจะรีบกลับกันเลยทีเดียว เราจะไม่มีทางหันหลังกลับนะฮะ แผ่นที่7ได้แผ่นที่7มาแล้วเหลือแผ่นสุดท้ายฮะ พี่ยูเยีย โอ้นั่นไง ยูเยียตามมากันติดๆเลยฮะ แผ่นที่8อยู่ไหน แผ่นที่8แผ่นที่8อยู่ตรงไหนช่วยบอกที แผ่นที่8ตอนนี้พี่ยูเยียก็กำลังตามหลังเรามานะ ติดติดเลยด้วยแหละ โอ้โห โอ้ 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 แผ่นที่8อยู่ไหน เจอแล้วไม่ใช่โอ้โหล้อรถ เราอยู่ไหนเอ้า แผ่นที่8ฮัลโหลแผ่นที่8เฮ้ย อะไรเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น พี่ยูเยียอย่าพึ่งนะเอ้ยโอ้โอ้กดเออเย่เย่เย่หนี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 โอ้หนีหนีเร็วเร็วเฮ้ยเฮ้ยโอ้ อย่าพี่ยูเยียอย่าอย่าอย่าผมขอร้องโอ้โหโอ้หนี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  หนี หนีเร็วเร็ว โอ้โห พี่ยูเยียอย่า ตกใจกันไปเลยทีเดียวนะจุดนี้ โอ้ มี มันไม่น่ากลัวนะมันสะดุ้ง โอ้ แล้วเราก็ยังหาแผ่นที่8ไม่เจอนะฮะ เล่นมาจนถึงตอนนี้ แผ่นเราก็เดินวนไปวนมาซ้ำแล้วซ้ำเล่านะก็ยังหาแผ่นที่8ไม่เจอ แผ่นที่8อยู่ไหนวะ ฮัลโหล อยู่ไหนวะ โอ้ แผ่นที่8แผ่นที่8พี่ยูเยียตามหลังเพราะวะ นับหนึ่งถึงเฮ้ยติดติดติด นับ1 ถึง 3หันหลังนะฮะ เผื่อพี่ยูเยียตามมาจะได้รู้ว่าเขาอยู่ตรงไหน ฮึบ เฮ้ยเอ้าไม่ตาม เฮ้ย เฮ้ยแปลกพี่ยูเยียไม่ตามมา โอ้ แผ่นที่8อยู่ไหน ตันครับณจุดนี้เราก็ยังหาแผ่นที่8ไม่เจอ โอ้ โห เสียงหัวใจแบบนี้ วิแผ่นที่8อยู่ไหน แผ่นที่8ฮัลโหล แผ่นที่8อยู่ไหน ฮัลโหลแผ่นที่8ตันฮะ โอ้ดีนะพี่ยูเยียไม่ตามมา อยู่ไหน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  โอ้พี่ยูเยียตามมา ไม่นะพี่ยูเยีย เฮ้ยแล้วแผ่นที่8อยู่ไหนวะ เฮ้ยโหเสียง หันหลัง อุ้ยเชี่ย โอ้ ตอนนี้เราก็ยังเฮ้ย โอ้พี่ยูเยีย นิดเดียวก็เอานะ อุ้ยอุ้ยเชี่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 ยเอากดไม่ติดกดไม่ติดกดโอ้โห โอ้ โห game over เลย พี่ยูเยีย ก็ผมขอจบไว้แค่นี้นะฮะสำหรับพี่ยูเยียนะฮะ ก็ไม่รู้จะ cast อีกไหมก็ถ้าอยากให้ cast ก็บอกมาได้เลยนะผมจะทำใจ cast นะก็สวัสดีครับโอ้ บ๊ายบาย